สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า YAMAHA Xmax300 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ตัว SP นะ นี่นะครับล้อสีแดงโรงงานเลยนะครับ สภาพสวยๆ จานเบรกสวยๆนะครับ นี่นะฮะชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะครับ นี่เบาะแต่งด้วยนะคันนี้นะของแต่งโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ โช้คหลังนะครับเป็น Öhlins แท้นะครับ ตัวติดรถมาเลยนะ นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ พร้อมซิ่งได้เลยนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะฮะสามารถติดต่อเซลล์ X เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ